สวัสดีครับผม มาพบกับวิถีช่างด้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้ช่างด้นก็ จะพามาดักหนูกันนะครับ หลังจากเลิกงานแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับเดินมั่วๆมาก็มาเจอนี่ครับนาแปลงนี้ครับผม กำลังเหลืองเลยครับผม แต่รอยเขาก็ดักกันแล้วนะครับก็ตามรอยเซียนเหมือนเดิมครับเผื่อฟุก สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง วิถีช่างด้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผมว่าจะเป็นยังไง ไปดักกันสัก20หลังนะครับผม เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับโอเคครับไปลุยกันเลยครับผม นี่นะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับก็มาเจอ รูนี่ครับ เหมือนจะเก่านะครับแต่ มีรอยทางเดินแล้วก็ มีรอยหนูกัดหญ้านะครับ กัดนิดหน่อยนะครับ แต่ทางก็ดูเนียนๆนะครับผม ผมก็เลยลองดักไว้นะครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็ นี่นะครับ โรยมันลงไปเลย ข้าวเปลือกผสมรำนะครับผม คอยติดตามดูวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะมีตัวมาโดนหรือเปล่า โอเคครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับผม เดินใส่มา หลายหลังแล้วครับ แต่เดินไกลครับผมเพราะว่า ในนานี้มันมีแต่หนู น่าจะรอยหนูเล็กนะครับผม แต่ก็ดักไว้หลายหลังอยู่นะครับ คอยดูพรุ่งนี้เช้านะครับผม ว่าจะมี ตัวให้ได้ถือหางหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ผมก็เดินมารถแล้วนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านครับผม ไปคอยลุ้นกันตอนเช้าเลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่างด้นมาเก็บกับดักครับดักหนูไว้เมื่อวานเนี่ย ไม่ถึง20อันนะครับที่ผมดักไว้ ลองนับทวนดูแล้ว มาดูครับ ว่าจะมีผลงานไหมครับเป้าหมายตั้งไว้ตัวเดียวนะครับผม ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ โอเคครับเราตามดูกันเลยครับเนี่ยตรงนี้นะครับน่าจะเป็น มีรูมีอะไรน่าจะเป็นหนูท้องขาวนะครับผมกะไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม ลองดูนะครับ หลังแรกนะครับผม ข้างบนไม่มีหนูมาเลยนะครับผม นี่ครับผมดักไว้ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับผม ผมดักไว้ข้างล่างอีก3อันนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับ ไม่รู้จะติดไหมครับ ครับ ผมหมายไว้ อันนี้กลับทำงานนะครับผม แต่ไม่ได้ตัวนะครับนี่ครับรอยรูมัน อีกหลังหนึ่งเป็นยังไงเอ่ย โอ้ รอยมันขุดดินมาถมเลยครับผม นี่ครับ รอยขุดใหม่ๆเลยครับผม โอ้ต้องมาแก้แค้นครับแบบนี้ แต่คาดว่าจะเป็นหนูท้องขาวไม่รู้จะท้องขาวหรือว่าหนูพุกนะครับผม รอยมันขุดเมื่อคืนนี้นะครับ อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้น เหมือนเดิมครับอันนู้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นี่ครับ อันนี้ไม่มีหนูลงมา นี่ครับอีกหลังหนึ่ง เห็นกลับแล้วครับผม หนูท้องขาวจริงๆครับ นี่ครับ อย่างน้อยก็มีหนึ่งตัวแล้วครับผม โอเคครับขอเก็บก่อนครับผม ครับมาอีกหนึ่งหมายครับผม ดักไว้ ตรงนี้ครับผม นี่ครับ คารูอีกแล้วครับผม เดี๋ยวผมดึงมาให้ดู อันนี้ลูกหนูพุกนะครับผม นี่ครับ ถ้าไม่ใช่ลูกหนูพุกก็จะเป็นหนูครัวนะครับผม ส่วนตัวผมแยกไม่ออกหรอกอันไหนหนูพุกหนูครัว แต่ผมเรียกตามเขานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ มาดูอีกหมายสุดท้ายแล้วครับผม หมายนี้ผมดักไว้ประมาณ 4-5 หลังถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่มีอะไรมาครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับผม อ้าว ตรงนี้มีเหตุการณ์ครับผม กับดักไว้ตรงนี้แต่ถูกดึงไปข้างบนครับผม น่าจะมีตัวแหละครับผม แต่กลับไม่ดีดครับ ไม่รู้ว่าโดนลากไปยังไงครับ ลากไปอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม อันนี้เป็นยังไงเอ่ย กลับหายครับผม เป็นยังไง โอ้สงสัยจะหลุดครับนี่ครับ โอ้ รอยมันพันเยอะเลยครับผม นี่ครับ หลุดครับผม ไม่ได้ตัวครับโอ้น่าเสียดายครับผม นี่ครับ ผมดักไว้ตรงนี้ครับผม โอ้น่าเสียดายครับผมดักไว้ตรงนี้ เหลือแต่กลับเปล่าๆ โอเคครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้ตัวครับผม ครับ รอยมันเหยียบมาทางนี้ครับผม ต้องมาแก้มือวันหลังแล้วครับผมแบบนี้ ครับรอยมันมาทางนี้ ผมดัก กลางทางมาเลยครับผม เหลืออีก3 อันนะครับถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม อันนี้ก็ไม่โดนครับผม แต่ลอยมี ลงมากินข้าวอยู่ครับ วันหลังต้องมาซ้ำแล้วครับผมเดี๋ยวตอนเย็นครับเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้หายข้องใจครับผม ตามเหมืองเล็กๆตรงนี้อีก เล็ก2อันครับผม ตัวสุดท้ายแล้วครับผม โอ้อันนี้กลับอยู่ในน้ำอีกแล้วครับ หนูท้องขาวครับ อยู่ บนโคลนอยู่เลยครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับไม่ได้ก็ทิ้งครับ ให้ผมลองล้างอยู่ก่อน โอเคครับเราเก็บก่อนครับผม เอาละครับ ผมก็ได้ เก็บกับดักหนูหมดแล้วครับผมได้2ตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูทีเดียวนะครับผมว่าขนาดตัวเป็นแบบไหนครับ ตอนนี้ผมก็มาดู ตุ่มดักปลาไหลต่อนะครับผม เพราะว่าผมดักไว้ 2-3 วันแล้วก็ดูจะมีผลไหม ใช้เหยื่อตัวเดิมนะครับที่ซื้อมา ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าครับ รอชมครับผม นี่ครับที่ผมดักไว้ ถ้าไม่มีผลก็ ครั้งนี้ก็คงพอแล้วครับผมสำหรับเหยื่อตัวนี้ ที่ซื้อเข้ามานะครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผม เดี๋ยววันหลัง ไปหาหอยเชอรี่มาดักดีกว่าครับผมดูทรงแล้ว โอเคครับ นี่ครับหลังจาก ดูมา 2-3 อัน มีตัวแล้วครับผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ อยู่ในนี้ครับ ตัวเล็กๆ1ตัวครับผม เอาครับเป็นขวัญถุงครับผม โอเคครับขอเทก่อนครับ นี่ครับหลังจากตามหาตัวมา หลายวันนะครับผม ก็สำเร็จสักทีนะครับผม ถึงจะตัวเล็กแต่ก็ ถือว่า ได้ตัวครับผม นี่ครับ เผื่อมีหมูนะครับผม เผื่อมันมีพวกมันนะครับเหลืออีกกับดักอีก6หลังนะครับผม โอเคครับ ครับก็มาสรุปผลงานครับผม วันนี้ไม่หมานครับผมแต่ก็ได้ตัวนะครับ ได้2ตัวเล็กๆนะครับเป็นหนูท้องขาวตัวหนึ่งนะครับแล้วก็หนูครัวนะครับ หนู น่าจะเป็น หนูครัวแหละครับ กะว่านะครับ ผมก็ไม่รู้หรอก เอาเป็นว่าเป็นหนูก็แล้วกันนะครับผม ก็ไม่มานะครับ ไปดูปลาไหลก็ วันนี้ปลาไหลก็ เห็นตัวแล้วนะครับผม แต่ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ผมก็จะได้ปล่อยนะครับผม เดี๋ยวไปปล่อยกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวปล่อยตรงนี้ครับ มันมีน้ำครับ นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องวิถีช่างด้นด้วยนะครับผม คอยดูวันนี้ผมหยุดนะครับผม เดี๋ยวทำโต๊ะ ตอนเช้าทำสีอะไรเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเหมือนเดิมนะครับผม หาอยู่หากิน แบบวิถีช่างด้นนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ